ก็ต้องขอบคุณทางสีสันอวอร์ดนะครับ จริงๆผมก็ได้มางานนี้บ่อยแล้ว แต่ไม่เคยมาในในนามศิลปินนะครับ ส่วนมากจะมาเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ก็ดีใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสีสันอีกทีหนึ่ง
วินาทีที่รับรางวัลยังประมวลความรู้สึกไม่ค่อยถูกนะคะ จนกระทั่งลงจากเวทีค่ะ ถึงออกมาเป็นคำว่าภูมิใจและอุ่นใจ ปกติค่ะจะเห็นคุณเจมณฑลอยู่แต่เบื้องหลังนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ให้ศิลปินดัง แต่ว่าวันนี้มารับรางวัลในฐานะคนเบื้องหน้าค่ะ ได้ถึง สอง รางวัลเลย คือศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม และอัลบั้มยอดเยี่ยม บนเวทีสีสันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบสอง นะคะ จากอัลบั้มภาษาไทยชุดแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปี ที่เกิดจากการทดลองเดินตามความเชื่อ แล้วก็เดินตามหัวใจตัวเอง ออกมาเป็นอัลบั้มด้วยความเคารพที่ทุ่มเวลายาวนานถึง สิบห้า ปีค่ะ
ปาล์มครับเชิญ
ขอบคุณมากนะครับผมรางวัลนี้ผม Clash คงดีใจมากนะครับผม ผมกับวง Clash ก็รู้จักกันมาหลายปีนะครับ แต่นานๆได้คุยกันทีนะครับ
ครับ
อยู่ๆน้องมันก็บอกว่าพี่ขึ้นให้หน่อยนะครับ
ครับครับครับ
ครับก็ขอบคุณแทนวง
ครับ
Clash ทุกคน
อาจจะแปลกใจว่าคนนี้มายังไง เพราะว่าคนที่ได้รับรางวัลคือวง
ค่ะ
Clash แต่นี่วง
อา
Instinct นี่สมาชิกคนใหม่หรือเปล่า ต้องบอกว่ามารับรางวัลแทนนะคะ เพราะว่า Clash น่ะได้รางวัลค่ะ เพลงร็อกยอดเยี่ยมนะคะ
อืม
จากบทเพลงไม่มีอะไรต้องกลัว พี่ปาล์ม Instinct ก็เลยมารับรางวัลแทน แล้วก็พ่วงขายผลงานตัวเองนะคะ จะปล่อยเพลงใหม่ด้วย เช่นเดียวกับโบกี้ไลออนค่ะ มารับรางวัลไม่ได้นะคะ เธอคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม แล้วก็วงค็อกเทลด้วยค่ะ ก็เฉียดเฉียดจะได้รางวัลมาหลายปี แต่ว่าปีนี้ค่ะได้ถึงสองสาขาด้วยกัน ก็ดันติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัด ล้วนแต่เป็นวงในกระแสทั้งนั้นนะคะ ที่ไม่ได้มาปรากฏตัว ก็น่าจะพอสะท้อนภาพของสถานการณ์วงการเพลงไทยในช่วงหลังโควิดค่ะ ทุกวงอ่ะก็ต้องเร่งสปีดรับงานแสดงสดรัวๆหลังจากที่อั้นมาถึง สอง ปี เช่นเดียวกับงานสีสันอวอร์ดที่เว้นช่วงจัดไปนะคะ ส่วนรางวัลศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมตกเป็นของรัศมีเวรณะค่ะ จากอัลบั้มทองหล่อคาวบอย แม้ไม่ใช่ผลงานเพลงกระแสหลัก แต่ว่าโดดเด่นด้วยการทำลายกำแพงทางดนตรีค่ะ ผสมผสานตัวตนอีสานกับแนวเพลงโซลไปฟังความรู้สึกกันหน่อยนะคะ
แป้งยังไม่ได้ถึงจุดที่ทุกคนบอกว่าแป้งถึงจุดนั้นแล้ว คือแป้งก็ยังอยู่ตรงนี้เป็นเป็นตัวของตัวเองอยู่อย่างนี้ แต่เพียงแต่ว่าเราเราได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติมันเหมือนกับว่ามันเป็นกลิ่นอายที่มันเข้ามาในในบทเพลงของเรา ซึ่งบทเพลงของเรามันเป็นเพลงแบบพื้นบ้านอีสานธรรมดา แต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พูดถึงในด้านการพัฒนาแป้งว่าเขามองเห็นมองเห็นว่าเฮ้ยแนวเพลงของเราอ่ะมันก็ดีนะมัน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 มี traditional เพลงแบบนี้อยู่
เราแค่ทำในสิ่งที่เราชอบฟัง แล้วก็พอเราทำตรงนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เราทำงานมากับคนอื่นๆเนี่ย ส่วนมากแล้วสิ่งที่ออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ แปลกกว่าสิ่งที่เขามีอยู่ เอ่อมันอาจจะแตกต่างใช้คำว่าแตกต่างอาจจะดีกว่าเอ่อพอเรามาทำผลงานของตัวเองอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีความแตกต่างอยู่นิดนึง ก็พยายามผลักดันตรงนั้นอ่ะให้มันเยอะให้มันมากให้มันเป็นส่วนที่มันเด่นออกมา
ฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้นฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ
ต้องบอกว่าสีสันอวอร์ดปีนี้ค่ะ ยังเป็นพื้นที่รำลึกถึงศิลปินที่จากไปนะคะ บทเพลงเป็นไปไม่ได้ของ The Impossible ก็นำมาขับร้องและเรียบเรียงทำนองใหม่ค่ะ โดยนพพรชำนิเสียงนุ่มมากนะคะ เพื่อนึกถึงตำนานเสียงแห่งยุค เจ็ดสิบ อาต้อยเศรษฐาค่ะ คนนี้ก็เป็นต้นแบบครอบครัวของคุณนพด้วย เคยได้ทำงานเพลงร่วมกันนะคะ ในบทเพลงเหมือนเคย รวมถึงเพลงเธอช่างน่ารักค่ะ ที่เป็นเพลงสุดท้ายที่พี่นพได้ featuring กับอาต้อย ก่อนที่ศิลปินแห่งชาติจะจากไปนะคะ
จะสวมสอดกอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสี่ดาวอย่ามาเกี่ยวไม่แลเลี้ยว ไม่แลเลี้ยวมอง
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในการรวมตัวคนดนตรียุคหลังโควิด คือถึงแม้ว่าศิลปินแล้วก็นักดนตรีจะกลับมาร้องเพลงกลับมารับงานได้จนเกือบจะเป็นปกติแล้ว แต่มีบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ คือการหายไปของคนที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ ปัญหาตอนนี้เกิดขึ้นกับวงต่างๆที่รับงานแสดงมีทัวร์ก็คือแทบจะหาบุคลากรทีมงานเบื้องหลังไม่ได้เลยตั้งแต่ตำแหน่งช่างเทคนิคนะคะ Sound Engineer รวมถึงตำแหน่ง เอ แอนด์ อาร์ ค่ะ ที่ทำหน้าที่คัดสรรศิลปิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า ผันตัวไปทำอาชีพอื่นหมดแล้ว แล้วก็ไม่หวนกลับมาในเส้นทางดนตรี ไปฟังเรื่องนี้จากปากวง Crescendo นะคะ วงนี้ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
ได้แรงบันดาลใจจาก หนังสือ
เราหาทีมงาน ยากขึ้น ทีมงาน
อา ใช่ๆ
ที่เป็นคนทำงานแบบเบื้องหลังหรือว่าคอยช่วยเหลือพวก
ๆ ๆ
เอ แอนด์ อาร์ เอ่อ Sound เอ่อ Technician อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงที่โควิดอ่ะเขาไปทำอย่างอื่นกันใช่ไหม
เขา
แล้วเขาก็ไม่กลับมาแล้วเขาไปพบทางสว่างแล้วตอนนี้จะมีการเกิดการแย่งชิงตัวกันมาก
ใช่ ไม่ใช่ศิลปินครับ
ใช่
เด็กที่
อ่าไม่ใช่ศิลปินนะ ศิลปินเหมือนเดิม แต่ว่าคนทำงานอ่ะ เนี่ยต้องเอาคนนั้นคนนี้มาร่วมมาแบบ pool กันอ่ะแบบใครมีมีกรุ๊ปไลน์ว่ามีใครมีอันนี้อันนี้อันนั้นบ้างแล้วก็โพสต์หากันบางงานต้องต้องไปยืมตัวของวงอื่นมามา
ถึง ถึงขนาดต้องแบบว่าขึ้นหน้า หน้าเฟซบุ๊กเลยว่า วันนี้ วันนี้ใครว่างบ้าง
อืม
ให้มาช่วยหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เวทีสีสันอวอร์ดเปิดกว้างสำหรับศิลปินทุกแนวเพลงค่ะ ไม่แคร์ว่าใครอยู่ในกระแสหรือว่านอกกระแส ไม่สนยอดขายหรือว่ายอดสตรีมมิ่งแต่ว่าวัดจากคุณภาพเน้นๆนะคะ ขณะที่งานประกาศผลรางวัลก็เปิดพื้นที่ให้กับศิลปินแล้วก็วงดนตรีหน้าใหม่ด้วยให้ขึ้นโชว์ปล่อยของ ตอกย้ำจุดยืนในฐานะเวทีรางวัลทางดนตรีที่จะต่อเนื่องยาวนานที่สุด และยังคงให้คุณค่ากับศิลปะการทำเพลงค่ะ